ก็กแฮปปี้มากแฮปปี้มากเพราะว่าจริงๆแล้วก็จริงๆช่วงช่วงปี2ปีหลังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเริ่มพยายามแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเทรนด์ของการแบบเวอเนสดูแลตัวเองเยอะไรเงี้ยก็เริ่มเหมือนว่ามัชหน้าอะไรมากขึ้นอยู่แล้วเพราะตอนตอนก่อนอันนี้คือแบบไม่เคยไม่เคยทําเลยอนะไรเงี้แยแล้วก็จริงๆก็พอพอได้มาร่วมงานกับทางบร,งริลมากรีอะไรเงี้ยผมว่ามันทําให้เรามันมีความรู้แล้วก็ได้ได้ ได้เจอกับเหมือนเนื้อคู่เนื้อคู่เหมือนเราก็เขาก็จะมีพอตัดที่ทำให้เราได้ใช้ตอนเช้าตอ,ตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็เหมือนว่าแต่ละปัญหาหรือว่าแต่ละบริบทของของของผิวหนังนะฮะเหมือนว่าแบบเรื่องอริ้วรอยใต้ตาดําหัวความกระจ่งางใสหรืออะไรเงี้หรือผิวแข็งแรงนี่ยนะผมมันก็เป็นปัญหาเบสิกที่ที่เราทุกคนก็ต่างมีแต่ว่าใครอาจจะเน้นได้เหมือนกันเลยนะพอได้มาเป็นผู้สูตเออรานวเบอร์รกิเราก็รู้สึกว่าแฮปปี้แล้วก็ได้ใช้ของบานิวเกิหลายๆอันแล้วก็ได้ได้มาพรีเซ้น ตัวแบรนด์แล้วก็ Product ที่ที่เราใช้อยู่แล้วแล้วก็แล้วก็มั่นใจในคุณมภาพก่อนหน้านี้พี่บอกว่าได้มีโอกาสได้ใช้แต่ไม่สามารถพูดออกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้แบบว่าได้ใช้แูดได้เต็มปากนะว่าเราไม่ได้หันไปพูดเป็นเตอร์อะอย่างเี้ก็พูดได้เต็มปากเพราะว่าพอใช้แล้วมันดีแล้วมันเหมือนเวลาเราเราแบบมีของดีเราก็อยากจะบอกต่อบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพอเปนเป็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 เลยนเป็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 นเ ด้วยเต็มป่าแล้วก็แล้วก็ของเขาก็ดีจริงๆเลยที่บอกว่าหลากหลายหลากหลายเหมาะกับหลายๆบริบ,บทครับมีสูตรหรือเคล็ดลับอะไรแน่ๆในข่าวตลาดที่คิวบี้ใช้เป็นประจำตลอดจริงๆถ้าใช้บ่อยสุดก็น่าจะเป็นตัว bright and build bright and build นะครับสีสีส้มท,ที่จริงจริงแล้วสูตรนี้เขาผลิตมาเพื่อคัสตอมไนสมากับเขาเรียกว่าผิวหนังของคนไทยโดยเฉพาะอะไรเงี้ดย,ดยด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวแข็งแรงความชุ่มชื้นอะไรต่างๆซึ่งใช้แล้วก็ เหมือนใช้ท hmm. ุกวันได้เลยครับใช้ทุกวันได้วันไหนแบบไปออกแดดมาอะไรเงี้ยเขารู้ส <senza ind ians> ึกว um ่า <inex> ม <problem Eli> so, so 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 ัน so ฟื้นฟูผิวเราได้เร็วอะสำหรับคนที่ทำงานหนักเวลาแบบงานมาเรียนตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมเราไม่ใช่คนแรกเลยก็ก็สดชื่นสดชื่นแล้วก็ผมว่ามันฟื้นฟูเร็วกันเวลาเวลาเราใช้ผิวหนังเวลาเราออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือนกับว่าผิวมันก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกสุดที่มันจะต้องเจอกับ กับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมือนว่ามันก็อาจจะถูกทําลายไปหรือว่ามันก็อาจจะ,ะมีปัญหาตามมาเรื่องความมองค้าเรื่องของความแข็งแรงของผิวอะไรเงี้ยเราก็ควรจะดูแลชั้นผิวหนังของเราให้ดีครับผมในฐานะพิเชิตเตอร์ช่วยฝากแฟนๆที่อยากลอาดูแลสิง่เงเหล่านีก็อย่าหน้าหลอดใสอย่างนี้ต้องอุดริมฝีก็ฝากบรรลุพระคีนะครับทุกคนใครที่ อยากจะดูแลตัวเองเรื่องผิวนะซึ่งหมายถึงว่ามันมีทั้งมาสกที่เป็นเจลลีม่มาสกที่เป็นชีส<ม>แล้วก็รวมถึงมาสกที่เป็นแบบทาแล้วก็ไม่ต้องล้างออกอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็พยายามจะคิดอะไรใหม่ๆแล้วก็ดีๆมาให้เราเหมาะกับทุกคนนะครับ <Eso S 1> ยังไงใครใครที่ใครที่ยังไม่เคยลองฝากรบก <Eso S 1> คน,คนไปดูเลยนะครับอับบิกิ้งมาสกกับปา <ๆ S 1> <ไ>ปารัสซูดแต่การเชื่อมโยงกับผิดในการแสดงของเราแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ด้วยครับไม่ใช่ไหมครับก็ก็ดีใจดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้ว ไว้ปอเขาก็เป็นเป็นัดตอมใหญ่อะไรเงี้ยที่ที่จีนแล้วก็แล้วก็ดีใจที่ที่ได้รางวัลเอ่อ m น s t i n f l u e n t i a l m i l กิลออสซอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่เหลือเชื่อที่หมยถือว่าเราทำเพลงเป็นคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเพลงไทยอะไรเงี้ยอกว่าเพลงมันมันทำงานแล้วมันทำให้เราเป็นเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อแฟนในต่างประเทศได้เขาเสพงานเราได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจั เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนะครับเพราะเป็นรางวัลที่ตอบโจทย์ที่สุดในการแสดงออกมาไปถึงรางวัลเว้ยต่อใช่ไหมครับก็ผมว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหมเหรอผมว่ามันมันก็มันก็เป็นเป็นค <โ Visual. S 1> ุณค่ามากกว่ามายถึงว่ามันก็มันก็มันก็เป็นเหมือนสิ่งที่ที่ที่เป็นกําลังใจแล้วกันแต่ไปดูว่าถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดไหนผมว่าเราก็เราก็ยัง ดำเนินชีวิตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยทำงานไปข้างหน้าแล้วก็เหมือนกับว่ากานในเฮสอยู่ไปเรื่อยๆแล้หลังจาันก็ได้มาประกบมาเพราะว่าแต่ละคนก็สรางตัวว่าทุกเวทีก็ต้องมีเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยอือไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยจริงๆก็ก็ผมผมเลือกงานที่ส่วนใหญ่จะทําแล้วรู้สึกรู้สึกอินกับมันมากกว่ามันแล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับมันอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่าเราอินแล้วเราแฮปปี้กับมันจริงๆแล้วผมว่า ถ้าเราได้ใช้ช่วงเวลาในการทํางานที่เรามีความสุขแบบว่ามันก็โอเคแหละส่วนผลลัพธ์อะไรเงี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นถือว่าเป็นโบนัสโบนัสละกันในเรื่องการต่อหน่วยก็ตั้งใจมากขึ้นในเรื่องของการมาตั้งใจมากขึ้นเพราะเราจะต้องปรึกษามากขึ้นว่าคนที่จะทำงานออกมาเป็นยังไงถูกไหมก็จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมากขึ้นเลยเพราะว่าตั้งใจที่สุดมาตลอดเซลๆก็ก็นั่นแหละนั่นแหละผมว่าผมว่ามันมันก็ ไม่อยากส, geliyor, สร้าง mm แรงกดดันให้กับตัวเองกันผมว่ามันก็มันก็เป็นไปแบบเดิมนั่นแหละเพราะว่าจริงๆเราที่ผ่านมาก็ก็พยายามจะทําให้ดีที่สุดในในในความสามารถในช่วงเวลานั้นอยู่แล้วนะครับก็อยากจะทํางานที่เราเต็มที่กับมันได้มีเวลาให้กับมันาเก็อยากีพราะว่าเล่นเไลก่นอก็อยากเล่นอะไรที่มันที่มันที่มัน ห่างจากตัวความเป็นตัวเองครับแต่ว่ายังจริงๆก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าว่าว่าเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าจริงๆล้มงานแสดงมันมันเป็นเรื่องของของจังหวะและโอกาสอะไรเงี้ยว่าว่ามันมันประกอบไปด้วยคนหลายๆคนหลายๆปัจจัยอะไรเงี้ยทั้งร่วมกับทั้งเรื่องทั้งเวลาด้วยอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีโอกาสที่ที่ดีแล้วน่าสนใจอะไรเงี้ยไม่ว่ามันจะท้าทายไม่ท้าทายผมว่ามันสุดท้ายแล้วมันต่อให้บทใกล้ตัวหรือไกลตัวอะไรเงี้ยผมว่ามันมันมีความท้าทายอยู่ในนั้นตลอด เรื่องงานเพลงช่วงปีช่วงปีหลังๆนี้ได้อิ่ขึ้นขึ้นทุกเปสติวัวลเลยเป็นไงบ้างกับการคนเชื่อมตรงนี้กับการก็ก็พยายามพยายามจะพยายามจะออกไปทาอะไรมากๆเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขึ้นร้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยด้วยเรื่องแบบการไปเรียนด้วยการทำคอนเสิร์ตของที่ ดูกินกับพีพีด้วยครับพีกับพีพด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเป็นแกสให้ใครหรือว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปขึ้นเฟสติวัลอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้พอหลังจากซองแดงมีเพลงมีอะไรขึ้นมาก็ก็รู้สึกเป็นเป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่ดีในการการทำงานกับไปคอนเสิร์ตกับศิงลปินหลายๆเวทีมันต้องเตรียมตัวอย่งไรก็เตรียมตัวเยอะเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าศิลปินแต่ละคนเขาก็จะมีวิธีการทํางานแล้วก็มี มีที่ฉูดมีมุมมองที่ที่มันไม่เหมือนกันเลยเนี้ยรวมรวมถึงแบบว่ามัน,ม,นมันเหมือนกับว่าเราก็จะเลือกไปเป็นเคสให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันแล้ว,แล,วแล้วมันมันมันส่งเสริมกันแล้วมันไปได้วยกันได้ด้วยเลยพอเป็นอย่างนั้นผมว่ามันก็ต้องเรียนรู้เต็มตัวแล้วก็ทํากันบ้านกับตัวเขาแล้วก็เราก็หาความพอดีในแต่ละงานในการผสมคนสองคนเขาด้วยกันกนโ ก็โฟกัสงานเพลงเป็นหลักเพราะว่างานแสดงไม่มีใครติดต่อมาแคืออย่างไรครับอะไรนะการแสดงมีก็จะติดต่อมาก็จริงๆมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆอ่ะแต่หมายถึงว่ายังยังไม่ได้มีอันที่ที่เรามันมันมันเหมาะสมในในทุกๆปัจจัยละกันโอ้โหมันมีอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของ บทหรือเรื่องของอะไรที่ที่ที่ผมว่ามันมันองครวมที่พอมันผสมกันแล้วมันมันอาจจะทําให้ให้เราตัดสินใจเลือกรับงานแสดงในสักงานนี้ก็ไม่รู้บทบาทท้าทายก็จริงๆตัวนี้ GDS เขาจะมีหนังใหม่ที่เป็นหนังเกี่ยวกับหมาอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากลองเล่นเป็นสุนัขสักทีดงลองเล่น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 เ่ริงจริงมัน มันต้องปันฝ่ายที่เล่นมันตองมันเชลเล่นไปตลอดไปตลอดเวลามันอัพอัพป่ากันไปเรื่อยๆเรามีความกดดันอย่างไรที่จะต้องเลือกไหว่าอยากรับงานการแสดงแบบไหนก็เขาไม่ได้กดดันมากไม่ได้กดดันมากผมว่ามันเป็นเป็นเป็นความรู้สึกมากกว่าว่าว่าเราเราอย่างที่บอกภาพรวมพอเราอ่านบทพอเราดูคนทำงานแล้วมันมันมันไรฟ์เราข้างในแค่ไหนว่าเราอยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่างานแสดงมันเป็นงานที่ ที่ใช้พลังเยอะทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจแล้วก็เวลาด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะอยากจะเลือกอันที่ที่มันโมทิเวตเรามากพอซะจนเราสามารถรักษาคุณภาพของมันได้ไปจนจบเยนะเลกกก็ก็ขอบคุณขอบคุณนะผมว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะด้วยแหละมันเป็นจังหวะด้วยแล้วก็ผมว่าผมผมเป็นคนโชคดีที่ที่ผมว่าพอผมมองย้อนไปนะผมว่าผมเป็นคนโชคดีมากที่ผมผมรู้สึกวอนผมได้โอกาสจากจากคนรอบตัวแล้วก็จังหวะชีวิตที่มันพานเราไปเจอคนดีๆอยู่ตลอดอย่างีตั้งแต่เรา,เามีโอกาสได้เข้านาดาวได้เจอกับคนในนาดาวเยอะแยะมากมายแล้วก็แล้วก ดาวปิดปุ๊บเราก็ยังมีพี่ๆที่คอยมาซัพพอร์ตแล้วก็มีโอกาสที่ทําให้เราเหมือนจริงๆแล้วผมไม่ได้ทําเองขนาดนั้นน่ะหมายถึงว่าเราคือคือเราทําเองก็จริงแต่หมายถึงว่าเรามีเรามีเรามีคนที่มาช่วยเราอีกเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความโชคดีถืงว่ามันเกินฝันาสิ่งที่เราคิดไว้ในครับกับในอนาคตารับ้าก็เกินเกินฝันนะเกินฝันจริงๆตอนตอนนี้ก็เกินฝันแล้วต่อจากนี้ก็เป็นเป็นกำไรแล้วกัน หลายคนหลายคนยันรัร kind of ู้สึกฮะเฟร่องไม้ของวามับลุูพี่กินหครับทุกคนทุกคนทุกคนอึ้งทุกคนอึ้งว่าลุคนี้รุคนี้ก็ผว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอิสรภาพสองูรหม่ผว่าเราหมือว่าเรโตมาแบบเป็นเป็นนักเรียนรงเรียนชยรนก็แบบ เรียนรอ,ดอ,ดอดตัดผมเกียนอะไรอย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะไม่เคยไว้ผมยาวเกินแบบนี่เลยเราเขามีโอากาสแบบไปไปเรียนต่อพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ตัดผมแล้วก็เลยแบบอะมาขนาดนี้แล้วเราลองไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยผ<อ> oh, มจริงไม่ได้ไม่ได้คิดหรือวางแผนขนาดน,นั้นนะผมว่า oh, มันก็เป็นเหมือนเป็นฟีล l i n g ในในช่วงนี้กับช่วงที่ผ่านๆมาอะไรนี่เป็นการเป็นเราทำเทรนด์ความแบบผมยาวมีคนผมยาวด้วยเหรอมีค่ะเหรอโอ้เห็นคุณแบบผมยาวบนเวทีวันนั้นจริงเหรอ ก็ดีผมว่าผมว่าเราเปิดกว้างางความหลากหลายแล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนลองทําอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองแบบทําสิ่งที่อยากทําใช้แบบใช้ความรู้สึกทํางานแต่พี่วิกกี้ก็ยังอยากเอาไว้อยู่ใช่ไหมหรือว่ามันจัดคืออยากลองลุกนี้เป็นนานก็จริงๆกะว่าถ้าถึงสักภูเขาอะไรเงี้ยผมก็จะเอาเลยดีสรอนเลนร้อนเลยไม่ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยจริงก็ตอนแรกมันก็ยาวกว่านี้แล้วก็ วันนั้นก็รู้สึกอยากตัดก็ก็ตัดให้มันเหลือเท่านี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามจังหวะจังหวะผมก็ปวดตรงมั้ยไอ้นะฮะจังหวะผมก็ปวดตรงมั้ไม่ค่อยไม่ค่อยปวดนะไม่ค่อยปวดเขาจะเขาจะไปป่าไม่ให้ได้ยินเราเล่นเราเล่นเราเล่นรู้ว่าแบบที่หน่องานต้องมีทรายแบบยังไงผมวันนี้เนี่ยแต่งแบบลุคนี้จะก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำกันบ้านเดียวคืออะไรเงี้ยทั้งทีมอะไรเงี้ยผมทั้งทีมไซร์หรือทีมผู้จัดการอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่า ต้องทํากันบ้านเยอะขึ้นเพราะว่าก่อนอันอน,อนี้มันพอมันอยู่ในในความยาวระดับผมสัน้นอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็จะมีมี reference มี option เยอะเพราะผมยาวประมาณนี้รูปแบบผมแบบผมตรงผมเส้นเล็กอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันก็ต้องทำกันบ้านเยอะขึ้นแล้วเรา,ำ<ม>าทำกันบ้านหนักมัครบในเรื่องการดูแลดูแลเ<ล>ส้นผมเรับสามารถดูแลว่าเส้นผมจริงๆก็ดูแลแต่ว่ายังพูดไม่ได้เพราะว่ายังยังว่างอยู่ยังว่างอยู่แต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับเราเลยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเส้นผมโอ้ยก็ใดผมนานขึ้นหน่อยแล้วก็แบบ ใส่มาสทาออยบ้างแต่ไม่บอกยี่ห้อนะเพราะว่าเดี๋ยวรอบอกรอบอกบิกเนี่มีเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนสมผลเปลี่ยนอะไรที่เราอยากทำจริงไหมก็ทำไหลายสวครับจริงๆตอนแรกอะมันมันเป็นสไลด์แล้วก็ตอนนี้พยายามแบบอยากให้มันเป็นบ๊อบมากขึ้นเลยปนบ๊อบมากขึ้นบ๊อบเหมือนย้อนกลับ้ำเนขาเขาเาต้องเลนเากลับมาก็ ก็ผมว่าอาจจะคู่ยังไงอ่ะจริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่หมแบบว่าพอทำแล้วคนก็แบบส่งรูปมาอย่างเงี้ยก็เออเฮ้ยเออเหมือนย้อนย้อนจริงๆแบบให้นะฮะจริงเหรอฮะส่งรูปมาให้ดูด้วยก็มีบ้าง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 มันตอไรไว้ไนบ้างผมบอกว่าผมไม่รู้เลยครับมันเป็นมันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้วางแผนอะไรอย่างไรไ่โต้มีไปแอบส่องในกลุ่มแฟนคลับอยู่เขาบอกว่ารางวัลกจะแลกกับพี่เอาอะไรนะฮะแล้ว่ารางวัลกันอยู่แล้วไม่ไนเงินกับไม่ได้งอนเงีไม่ได้งอนไม่ได้งอนงเขาจับอาัตกระติยาเราสองคนหรือเงียงกันหรือเปล่าไม่ได้งอนไม่ได้งอนผมว่ามันก็เป็นเป็นผู้ยังไงอ่ะเป็นปกติอ่ะเป็นปกติเป็นปกติที่ที่ ที่ไม่ได้คูยยังไงอ่ะผมว่ามันมันไม่คนแฟนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้มีงานที่ที่แบบทําอะไรด้วยกันเพราะจริงๆแล้วถ้าแต่จบวีดิ้งมาอะไรเงี้ยก็ก็พีพีเขาก็มีงานเดี่ยวของเขาผมก็มีงานเดี่ยวของผมอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีเจอกันบ้างคุยบ้างแต่พอมันออกไปมัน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 ก็มันก็อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์ที่มันแคปเจอร์ว่ามันทําอะไรด้วยกันเขาเป็นมือแบบไปไกลมากเลยนะตอนนี้นะโอ้ไม่ครับไม่ครับมันก็ถือว่าเป็นการหยอกล้ออะไรอย่างต่ำคนที่เข้าใจคิดแบบ อะะะไรนฮคือเป็นการหยอกล้อเล่นอะไรกันหรือเปล่ามันก็เลยแบบเป็นทีความก็ก็มีหยอกล้อบ้างเป็นเป็นแบบเป็นเป็นปกติปกติแต่ดูไปเรื่อยอาจังนี้เรื่อยตอนนี้ที่ต่างคนต่างทำงานมีงานที่จะต้องโฟกัสของตัวเองไปดูก็ก็จริงๆถ้าถ้าภาพรวมคือหมายถือว่าเรามีเรามี B K P P โปรเจกต์ที่ตอนนั้น Red Red โปรเจกต์ที่ตอนนั้นมันมีหนังแล้วก็มี เพลงแล้วก็มีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วตามทำลายหลังจากที่จบงานนั้นอ่ะมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นการที่ต่างคนต่างมาทําเดี่ยวแล้วอย่างพีพีเขาก็เดี๋ยวจะมีปล่อยเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีทัวร์คอนเสิร์ตตัวไมล์เพชเชอร์ของเขาหรืออย่างผมตอนนี้ก็พยายามทําเพลงทำอัลบั้มใหม่แล้วก็แล้วก็แล้วก็มีอื่นๆที่กำมมนนเนิดตามมาอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโอ้มันอาจจะเป็นทำลายด้วยแหละที่ท,ที่ที่เหมือนต่างคนก็ต่างต่างไปโฟกัสงานเดี่ยวของตัวเองเลย ออไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับแหมแหมแเราก็ถามนะคครับ <ichi>